ทุกคนครับนี่คือรถยนต์ที่เป็นกระแสมากตอนนี้นะฮะรถยนต์ที่มีตู้เย็นรถยนต์ที่วิ่งได้600กิโลรถยนต์ที่ชาร์จได้เร็วถึง180กิโลวัตต์และนี่คือ Aion V ครับ นี่คือ Aion V นะครับรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100% จากค่าย Aion ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 75 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุด 602 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC สามารถชาร์จไฟได้เร็วสุด 180 กิโลวัตต์ครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้า LED Matrix เต็มระบบนะครับมีกล้อง 360 องศาและมีระบบเรดาร์ควบคุมการใช้งานระบบ Cruise Control ด้วยครับ จุดเด่นของ Aion V อีกข้อหนึ่งก็คือตัวเบาะนะครับเบาะนี้มี Welcome Seat นะครับ Memory Seat 3 ตำแหน่งทั้ง 2 เบาะนวดไฟฟ้าทั้ง 2 เบาะปรับ ตำแหน่งเบาะจากหน้าจอได้ทั้ง 2 เบาะนะครับและที่สำคัญก็คือมีระบบอุ่นร้อนและระบายอากาศเพิ่มความเย็นที่เบาะได้ทั้ง 2 เบาะเช่นเดียวกันครับ และยังมากับจอขนาด 14.6 นิ้วขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีจอสำหรับควบคุมการขับขี่ขนาด 8.8 นิ้วบริเวณหลังพวงมาลัยตรงนี้ด้วยกระจก panoramic glass roof ตรงนี้มีม่านปิดแบบไฟฟ้าให้ด้วย Wireless Charger 50 วัตต์ตรงนี้ได้ 1 เครื่องนะครับช่องวางแก้วตรงนี้ได้ 2 ใบมีพื้นที่เก็บของด้านในตรงนี้อยู่ด้านล่างตรงนี้โอ้โหช่องใหญ่มาก USB 2 ตัวนะครับ Type C 1 Type A 1 ตัวด้วยนะครับตู้เย็นอยู่ตรงนี้เลยไฮไลท์ของเราบริเวณที่วางแขนตรงกลางสามารถเป็นทั้งตู้เย็นและ เป็นที่อุ่นร้อนได้ด้วยโอ้โหนี่เป็นน้ำแข็งเลย นะครับแต่ Aion V ไม่มีพื้นที่เกตด้านหน้าให้แต่เขาจะให้มาเป็นตะขอสำหรับแขวนของแขวนกระเป๋าแขวนถุงอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับวัสดุเป็น soft touch ทั้งคันนะครับมีการเสริมการตกแต่งด้วยการแต่ง grille เป็น LED วัสดุเป็นกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น LED ด้านใน สวยงาม ครบถ้วนมากๆพื้นที่ใหญ่มากๆเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับ จุดเด่นด้านหลังก็คือประตูสามารถเปิดได้แบบ 90 องศากว้างมากๆพื้นที่ headroom legroom กว้างสุดๆนี่คือตำแหน่งขับที่ผมวัดเมื่อสักครู่นะผมสูง 180 เหลือขนาดนี้เพราะฉะนั้นเรื่องพื้นที่ภายในผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่กำลังมองหารถไซส์นี้อยู่นะฮะมีที่วางแขนตรงกลางวัสดุเป็น piano black ตรงนี้สวยงามมากๆและไฮไลท์ของเบาะข้างหลังก็คือสามารถปรับเอนนอนลงไปได้แบบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นผู้โดยสาร สบายใจได้ว่ามันสบายมากๆมีถาด ใช้งานตรงนี้ได้ด้วยนะครับจะรับประทานอาหารวางโน้ตบุ๊กวาง iPad ดูการ์ตูนได้หมดและปรับอุณหภูมิของตู้เย็นบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถเลือกเป็นอุ่นร้อนได้สูงถึง 35 องศาเป็นตู้เย็นได้ที่ 5 องศาและเป็นตู้ฟรีซที่ลบ 13 องศานี่คือข้อมูลของ Aion V ถูกใจกันไหมชอบกันไหมยังไงก็กดหัวใจกดติดตามอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ